สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ SuchiRa หกสามสี่ Tarot นะคะสำหรับวันนี้จะเป็นการอ่านไพ่นะคะอัปเดตพลังงานเนื้อคู่ให้กับคนที่มีเนื้อคู่เนาะหรือว่าคนที่มีคู่ soulmate twin flame นะคะแล้วแต่กันไปแล้วแต่ว่าไพ่นะคะจะดึงพลังงานในวันนี้ได้คู่ของใครนะเออเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องบอกว่าเป็นการอ่านไพ่แบบตะวันตกที่มัน general มากๆก็คืออ่านทั่วไปจริงๆนะคะไม่ใช่คลิปของใครคนใดคนหนึ่งเนาะซึ่งเอาวันนี้ก็จะจะมาแชร์นะมีคนมาคอมเมนต์นะคะในคลิปอ่าส่องของกระต่ายนะคะ เขาก็ประมาณว่าถามว่าอ่านไพ่เนี่ยถือศีลไหมนะคะ <laughs> ถือศีลสวดมนต์ไหมนะคะเอ่อขอโทษนะคะคุณต้องเข้าใจว่าคุณดูอะไรอยู่เนาะเพราะฉะนั้นเนี่ย เอ่อบางสิ่งบางอย่างเนี่ยมันมันใช้ไม่ได้นะคะกับศาสตร์บางศาสตร์ไม่ใช่ว่าเอ่อ ต้อง ถือศีลกินเจนุ่งขาวขาวห่มขาวทำพิธีอะไรอย่างนี้คือ ภาพภาพจำน่าจะผิดนะคะอันนี้เป็นศาสตร์แบบตะวันตกต้องเข้าใจด้วยนะคนที่เข้ามาดูแล้วก็ สงสัยว่าหมอดูเนี่ยเอ่อต้องบริสุทธิ์ผุดผ่องอะไรขนาดนั้นมันไม่ใช่นะคะการอ่านไพ่ยิปซีคือการอ่านออกมาจากไพ่เป็นการอ่านจากพลังงานที่เราเอ่อแล้วแต่ intuition ของหมอดูแล้วกันนะก็แต่ต้องว่าอย่างนี้นะคะมันคนแต่ละคนมีเซนส์มีลางสังหรณ์ไม่เหมือนกันแล้วก็ใช้ไพ่ยิปซีเป็นตัวช่วยในการอ่านเพราะฉะนั้นเนี่ยเอ่อ <laughs> ไม่ต้องสงสัยนะคะว่าเออกระต่ายจะมานั่งถือศีลกินเจแต่ฮัลโหลนะคะกระต่ายก็ไม่เคยทำให้ใครเดือดร้อนเพราะฉะนั้นไม่ต้องถามนะคะ มันฟังแล้วมันแบบมันเหมือนคุณไม่ได้เปิดโลกอ่ะคุณคุณต้องรู้ว่าคุณเข้ามาดูอะไรนะคะเพราะฉะนั้นแยกให้ออกว่าสิ่งที่คุณกำลังดูนะคะคุณดูอะไรอยู่นะคะไม่ใช่ว่าคุณจะเอามาตรฐานของคุณหรือสิ่งที่คุณไปเจอมามาใช้กับสิ่งที่เราทำอยู่เนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยกระต่ายไม่ได้คาดหวังหรอกว่าจะต้องถูกใจกับคนทุกคนแต่ว่าการที่คอมเมนต์อะไรแบบนี้นะคะแต่ว่ามันโลกแคบไปหน่อย stereotype นะคะเขาเรียกว่า stereotype นะคะก็คือการเหมารวมเนาะกับสิ่งที่คุณไปเจอมาซึ่งมันเป็นประสบการณ์ที่ดูเหมือนคุณไม่เปิดกว้างเท่าไหร่นะคะ เปิดโลกหน่อยนะคะอืมโลกนี้พัฒนาไปไกลมากแล้วกว่าที่คุณคิดนะคะมันพัฒนาไปไกลมากกว่าการที่คุณจะเจอแค่หมอดูร่างทรงหรือหมอดูที่แบบเอ่อ <laughs> ที่แบบบอกให้คุณไปทำพิธีหรือสะเดาะเคราะห์นะคะอันนี้เราไม่เคยบอกว่าคุณไปทำพิธีหรือสะเดาะเคราะห์อะไรนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราแค่มานั่งอ่านไพ่นะคะอืม อ่ะไม่พูดมากแล้วนะคะคนอื่นที่เขามาฟังก็อาจจะไม่ได้อยากจะฟังเท่าไหร่แต่ว่าก็ฝากเอาไว้หน่อยเนาะเพราะว่าบางคนนะคะก็ยังคอมเมนต์อะไรที่แบบ มันดูแล้วแบบ มันขำอ่ะเออกระต่ายก็อดที่จะอธิบายไม่ได้นะแต่ ก็จริงนั่นแหละมันเป็นไปไม่ได้ที่เราจะมานั่งอธิบายคนทุกคนนะคะอันนี้ก็แล้วแต่บุญกรรมของแต่ละคนก็แล้วกันเนาะว่าเขาจะเข้าใจอะไรมากน้อยได้แค่ไหนนะคะคนที่เขาบุญน้อยเขาก็อาจจะไม่ค่อยเข้าใจอะไรคนที่บุญมากเขาก็มีตานะคะตาที่สามนะมันก็เปิดนะคะอืมอ่ะมาเข้าเรื่องของเรานะคะเอ่อเนื้อคู่วันนี้นะคะดูพลังงานเขาก่อนว่าเป็นยังไงนะคะขอดูพลังงานของเขาเนื้อคู่สลับกันได้นะพลังงานนะคะ อ่ะโอ้โหอ่ะคุณก็ได้เขาก็ได้นะคะเนื้อคู่ในวันนี้คนแรกนะคะกระต่ายพูดถึงคนแรกก่อน คนแรกนะคะคนที่เป็นเนื้อคู่กัน อืมคนแรกเนี่ยดูเหมือนจะมุ่งเน้นกับเรื่องของการเงินการรอคอยหรือการใช้เวลากับครอบครัวอย่างนี้มากกว่านะคะหรือเป็นตัวคุณก็ได้นะเอ่อมีการเริ่มต้นหรือได้รับข่าวดีมีข่าวดีกำลังเข้ามานะคะเกี่ยวกับเรื่องของครอบครัวเกี่ยวกับเรื่องของการเงินนะคะเป็นการ เอ่อเป็นการเป็นข่าวดีที่แบบรอกันมานานมากแล้วเนาะน่าจะเกี่ยวกับครอบครัวนะวันนี้ก็แต่ว่านะคะเกี่ยวกับครอบครัวเกี่ยวกับการเงินมีบางอย่างที่เป็นข่าวดีนะคะหรือใช้เวลาค่อนข้างมากกับครอบครัวอย่างนี้ก็ได้นะคะอ่ะคราวนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าพลังงานของคุณ หรือพลังงานของเขาอีกฝ่ายนึงเนี่ยนะคะเป็นยังไงบ้างนะคะ ขอพลังงานของอีกฝ่ายนึงหน่อยค่ะ ขอพลังงานของอีกฝ่ายนึงหน่อยค่ะ อืม พลังงานอีกฝ่ายเป็นยังไงบ้าง <laughs> อ่ะเอาไปเอาไป เอาไปสลับเอานะพลังงานอีกฝ่ายพลังงานฝ่ายหนึ่งเนี่ยเป็นพลังงานที่แบบว่าไม่ได้สนใจในเรื่องราวของความรักหรือความรู้สึกเท่าไหร่แต่ว่าเน้นไปที่เรื่องของครอบครัวส่วนอีกคนนึงเนี่ยเน้นในเรื่องของยังจมอยู่กับอดีตก็ได้นะหรือว่ายังจมอยู่กับความเจ็บปวดนะคะที่เกิดขึ้นอยากหันหน้าเข้ามาคุยหรือว่าอยากจะสานสัมพันธ์ต่อให้มันจบนะคะเพื่อที่จะให้มันเกิดการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างแล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงที่มันดีมากขึ้นเนาะในลักษณะนี้นะคะกระต่ายมองว่าอีกคนนึงเนี่ยน่าจะมีความแบบ คิด วนเวียนอยู่กับคู่ของตัวเองหรือวนเวียนอยู่กับเรื่องราวที่จบไปแล้วหรือเป็นเรื่องราวที่แบบยังเกิดขึ้น ที่ยังแก้ไขไม่ได้อย่างนี้ก็ได้เพราะว่าเหมือนรอการคุยหรือเอ่อปรึกษาเพื่อที่จะให้มันมีการสานต่อหรือทำโปรเจกต์บางอย่างให้มันสำเร็จนะถ้าเป็นเรื่องของมือที่สามเนี่ยก็มองดูว่าอีกฝ่ายนึงเนี่ยเหมือนจำไม่ค่อยยอมนะคะเหตุผลใดๆก็ตามเขาก็อยากจะหยิบยกขึ้นมาแล้วก็ให้ตัวเองเป็นฝ่ายชนะในในเอ่อใน ในความสัมพันธ์นี้ที่เขาเป็นอยู่ ไม่ว่าจะเป็นความสัมพันธ์ที่เป็นมือที่สามหรือเป็นความสัมพันธ์ที่เขานะคะคิดไปเองว่าเออเรามีกันสามคนอะไรอย่างเงี้ยเป็นแบบ triangle แต่ดูอีกคนนึงเนี่ยเหมือนกับเอาตัวเองสปลิตตัวเองออกไปแล้วนะคะไม่ได้อยู่ในวงจรของมือที่สามหรืออะไร แต่ดูเหมือนอีกคนจะพยายามคิดนะคะ ว่าจะทำยังไงให้ แบบเรามีการสามคนแบบนี้ไปต่อได้อะไรอย่างเงี้ยเออแต่อีกคนนึงไม่ได้สนใจนะคะอืมก็เลยทำให้อีกคนนึงเนี่ยอีกฝ่ายนึงเนี่ย เอ่อ คิดหาทางอยู่ว่าจะเอายังไงนะกับสิ่งที่เกิดขึ้นหรือว่าสิ่งที่ตัวเองไป เอาเข้ามาในความสัมพันธ์ก็ได้นะคะเอ่อคนแรกนะคะอาจจะเป็นธาตุดินนะ พฤษภกันมังกรส่วนอีกคนเนี่ยน่าจะเป็นธาตุลมนะคะมิถุนกุมนะคะไม่มีตุลนะมิถุนกับกุมนะคะดูซิว่าคุณอยู่ฝั่งไหนนะคะ อ่ะคราวนี้มาดูกันว่าสถานการณ์ระหว่างเนื้อคู่นะคะในตอนนี้เนี่ยสถานการณ์เนื้อคู่เป็นยังไงบ้างนะคะ ร้อนไหมทุกคนร้อนนะอากาศร้อนมากนะคะ พี เอ็ม ก็สูงมากๆด้วยเช่นกันนะคะออกไปข้างนอกก็อย่าลืมใส่แมสกันนะ อ่ะมาดูกันนะคะว่าสถานการณ์เนื้อคู่ในตอนนี้เนี่ยสถานการณ์เนื้อคู่เป็นยังไงบ้างสถานการณ์ระหว่างคุณกับเขาเนี่ยตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะใครเป็นอะไรยังไงทำไมพลังงานมันต่างกันจังนะคนนึงดูแบบอยู่กับครอบครัวมีอิสระนะคะอ่ะสถานการณ์เนื้อคู่เป็นคนที่เคยเดทกันมาเนาะเป็นการคบหาหรือคุยกันเดทกันทางผ่านทางออนไลน์นะคะหรือว่าคิดว่าอยากจะนัดเดทนี้ก็ได้นะนัดอยากจะนัดไปกินเลี้ยงไปดื่มหรือว่าเอ่อนัดเจอกันดื่มกาแฟอย่างนี้ก็ได้นะคะเจอกันที่ร้านกาแฟ หรืออยากมีความสัมพันธ์ที่แบบว่าอยากเจอกันอีกอยากใช้เวลาร่วมกันอีกนะคะเป็นแบบ friendship อย่างนี้ก็ได้นะเป็นลักษณะแบบนี้หรือว่าความสัมพันธ์เป็นลักษณะของ friendship อย่างนี้ก็ได้ไม่ได้มีความสัมพันธ์ที่มันแบบดึงดูดหรือเออไม่ใช่ความสัมพันธ์ที่แบบมีสถานะร่วมกันแต่เป็นสถานะที่แบบว่าเคยไปใช้เวลาด้วยกันน่าจะเป็นเหมือน situationship อะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม ในระหว่างคู่นี้นะไม่คุณกับเขานะคะ หรือว่าอีกคนนึงเนี่ยออกไปเดทกับคนอื่นก็ได้ส่วนอีกคนนึงเนี่ย ชอบอะไรเงียบๆนะคะไม่ได้มีการไปเดทไปอะไรถ้าคุยกับใครก็เป็นการคุยแบบเป็นเพื่อนเป็นอะไรอย่างนี้เฉยๆก็ได้ดูแล้วมันพลังงานมันต่างกันนิดนึงไงในเรื่องของสถานการณ์ อีกคนนึงเนี่ยเหมือนกับไป dating นะคะไปดื่มไปกินเลี้ยงออกแนวแบบ alcoholic นะอีกคนนึงก็จะออกแนวแบบ ติดคาเฟอีนนะคะคนนึงกลางวันคนนึงกลางคืนอย่างนี้ก็ได้นะเออเพราะว่าส่วนมากคนดื่มกาแฟเขาก็จะไปดื่มกลางวันใช่ไหมแต่เวลาไปดื่มไวน์หรืออะไรเนี่ยมันจะอยู่ในช่วงของการดินเนอร์หรือว่าเป็นช่วงของหัวค่ำอะไรอย่างนี้นะคะก็เลยมีเรื่องของแอลกอฮอล์และแอลกอฮอล์เนี่ยน่าจะเป็นอะไรที่แบบคนหนึ่งอ่ะน่าจะมีลักษณะชอบออกไปตอนกลางคืนส่วนอีกคนอ่ะจะตื่นตอนกลางวันอย่างนี้มากกว่านะคะ ดูสถานการณ์ระหว่างคุณกับเขาแต่ว่าความแตกต่างตรงนี้มันค่อนข้างที่จะลงตัวได้ดีนะก็แต่ว่านะพอเวลาคุณกับเขาเนี่ยใช้เวลาร่วมกันมาอยู่กึ่งกลางซึ่งกันและกันมาอยู่ตรงกลางด้วยกันแล้วเนี่ยเออเหมือนมันจะเป็นความสัมพันธ์ที่ มันเข้ากันดีๆอ่ะเออแต่ว่าเป็นความสัมพันธ์ที่มันเปิดเผยไม่ได้อย่างนี้ก็ได้นะคะอืม น่าจะเป็นความสัมพันธ์ที่ต่างคนก็ต่างแตกต่างกันมากๆ แต่ว่าพออยู่หลังม่านหรือว่าไม่มีคนอื่นเห็นน่ะ คุณกับเขาน่ะก็เหมือนมันเบลนเข้ากันได้ดี ก่อเกิดเป็นความรักโดยที่แบบไม่ได้ตั้งใจอย่างนี้ก็ได้นะคะ มีพื้นฐานความแตกต่างกันอยู่ณตรงนี้นะคะอ่ะคราวนี้เรามาดูกันนะคะว่าตัวเขานะรู้สึกกับคุณยังไงนะคะ ชาวเนื้อคู่ ตัวเขาคนนี้นะคะ รู้สึกกับคุณยังไง ตอนนี้เขารู้สึกและคิดกับคุณยังไงบ้าง เขาค่อนข้างมั่นคงนะในความรู้สึกที่เขาเอ่อที่มันเกิดขึ้นกับเรานะคะ อืม มั่นคงนะคะ รู้สึกว่ามันยังอยู่ตรงนี้ แต่ว่ามันด้วยความที่แตกต่างนี่แหละ มันเลยทำให้เขารู้สึกตัดสินใจยากนะคะ คุณกับเขาอาจจะต่างชาติต่างศาสนาต่างวัฒนธรรม ต่างไลฟ์สไตล์อย่างนี้ก็ได้ คนนึงตื่นกลางคืน คนนึงตื่นกลางวันอย่างนี้ก็ได้ คนนึงทำงานกลางคืน คนนึงทำงานกลางวันอย่างนี้ก็ได้นะคะ มันเลยทำให้ไลฟ์สไตล์มันไม่เหมือนกัน แต่เวลาอยู่ด้วยกันช่วงเวลาที่แบบมันมันเป็นช่วง cross อะเป็นช่วงเวลาที่แบบต่างคนก็ต่างมาเจอกันได้เนี่ย มันมันมีความสุขมากๆนะคะ อืม แต่ความรู้สึกเนี้ยมันมั่นคงกับเขามากๆเลยนะ ที่มันเกิดขึ้นกับคุณนะคะ เอ่อ ใจหนึ่งก็อยาก move on ใจหนึ่งก็อยากวนกลับมาหานะคะ มันเป็นแบบ triangle คนคนนี้น่าจะ ถ้าเขาไม่ได้มีมือที่สาม เขาน่าจะยังเจ็บปวดอยู่กับอะไรเก่าๆ แล้วยังแบบยังยังออกมาไม่ได้ แล้วก็ไปต่อไม่ไหวอย่างเงี้ยค่ะ อืม มันก็เลยทำให้เขารู้สึกกับคุณว่า ใจนึงเขาก็อยากไปนะ ไปจากจุดตรงนี้นะคะ เหมือนเขาจมอยู่กับความรู้สึกนี้คนเดียว แล้วก็อยากออกมา หรืออยากเดินทางมาหาคุณอย่างนี้ก็ได้ ถ้าสมมุติว่าคุณอยู่กันคนละประเทศอะไรอย่างเงี้ยนะ อ่ะดูอีกซิว่าเขามองคุณยังไง แปดดาบนะคะ เขามองว่าคุณอะ unpredictable อะคุณคาดเดายากนะคะ เขามองว่าคุณเป็นคนที่คาดเดายาก มันเลยทำให้เขาค่อนข้างทุกข์ใจ เขาไม่แน่ใจว่าคุณรู้สึกหรือคิดกับเขายังไง คุณอยากจะเดินหนีออกไป หรือว่าคุณอยากจะนำพาความสัมพันธ์นี้ไปด้วยกันแบบที่มันแบบราบเรียบหรือเปล่านะคะ คุณยังรู้สึกกับเขาเหมือนเดิมไหมอะไรอย่างเงี้ย มันทำให้เขาค่อนข้างเครียดนอนไม่ค่อยหลับนะคะ เขามองคุณยังไง เขามองว่าจริงๆแล้วความสัมพันธ์เนี้ยคุณกับเขาอ่ะยังไปต่อกันได้ มันยังมีจุดที่เชื่อมโยงกันได้ แล้วเป็นจุดที่มันมันแบบหาใครมาเหมือนไม่ได้อ่ะ อืม แต่มันเป็นจุดที่ยังเปิดเผยกับใครไม่ได้เหมือนกันนะคะ มันเป็นโอกาสที่เขาอยากจะสร้างโอกาสอีกครั้งหนึ่งเพื่อที่จะให้เราไปข้างหน้าด้วยกันได้ อันนี้คือสิ่งที่เขามองคุณ เขาคาดเดาไม่ได้อะว่าคุณกำลังจะทำอะไร หรือคุณเป็นยังไงอยู่ณตอนนี้นะคะอ่ะคราวนี้มาดูกันว่าคุณรู้สึกกับเขายังไงนะคะ ขอดูกันหน่อยว่าค่ะว่าคุณรู้สึกกับเขายังไงบ้าง ชาวเนื้อคู่ เออ คุณรู้สึกว่าคุณก็อยากคุยนะ คุณอยากจะสานต่อ หรือว่าทำอะไรบางอย่างให้มันเสร็จ มันเป็นเหมือนความสัมพันธ์ที่ยังไม่จบ แล้วก็ยังไม่สำเร็จ คือไม่รู้จะไปทางไหน แต่มันค้างคาอยู่ในใจเหมือนกันนะคะ ตัวเขาเองก็อยากจะทำเช่นนั้นเหมือนกันอะแต่ว่าเหมือนกับคุณ คุณกับเขาเหมือนไม่ได้มีการสื่อสารกัน เพราะว่าไม่เห็นไพ่มีการสื่อสารนะคะ แต่ต่างคนก็ต่างคิดนะคะ คิดไปกันคนละฝั่งอะไรอย่างเงี้ย แต่โดยรวมเนี่ยก็เหมือนอยากจะกลับมาเจอกัน อยากนัดคุยกัน คนนึงอยากนัดไปเดทนะ คนนึงอยากนัดคุยแบบ แบบ business อะไรอย่างเงี้ย เออ ธุรกิจอะไรอย่างเงี้ย เป็นการนั่งคุยแบบดื่มกาแฟนั่งคุยกันอะไรอย่างงี้นะคะ เอิ่ม ความสัมพันธ์นี้นะคะ คุณก็ยังรู้สึกว่าคุณอะมั่นใจ คุณมั่นใจ คุณรู้ใจตัวเองดีว่าคุณรักเขา ความ ความรู้สึกของคุณที่มีต่อเขาเนี่ย คุณรู้ว่าคุณรัก รักมาก แต่ก็มันทำอะไรไม่ได้ เป็นเพราะว่าตัวเขาเองก็ไม่ได้คิดจะทำอะไร เพราะคุณคิดแบบนี้นะคะ คุณคิดว่าเขาก็ไม่ได้คิดที่จะทำอะไร แล้วจะให้คุณทำฝ่ายเดียวเนี่ย มันก็เป็นไปไม่ได้ มันตบมือข้างเดียวไม่ได้นะคะ แล้วเขาก็ไม่มีการ take action เนาะ อืม คุณรู้สึกว่าเขาเนี่ยมีเสน่ห์ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาน่าจะไปเดทไปดื่มกับคนอื่นด้วย ไม่ใช่คุณคนเดียว อันนี้คือสิ่งที่คุณคิด แล้วก็ตัวเขาเองเนี่ยมีเสน่ห์กับคุณค่อนข้างมากนะคะ แล้วก็ดึงดูดคุณมากๆ อันนี้คือสิ่งที่คุณรู้สึกได้ หรือว่าคุณคิดต่อเขาอ่ะคุณมองเขายังไงนะคะ คุณมองว่าความสัมพันธ์นี้ก็ไปต่อกันได้นะ แต่ว่าอย่างที่บอกคือมัน step ต่อไปอ่ะ มันไม่ใช่แค่คุณเท่านั้นที่จะต้องเป็นฝ่ายทำ คือเขาเองก็ต้องเป็นคนที่จะต้องช่วยกันไปในความสัมพันธ์เพื่อที่จะให้มันมี step ต่อไป แต่ว่าสิ่งที่เขาคิดคุณก็คือคิดคุณคาดการณ์ไม่ผิดหรอก แต่เขาอะคาดเดาคุณไม่ได้ คุณคาดการณ์คือเขาอะตัดสินใจไม่ได้นะคะ แล้วก็คุณคุณรอที่จะให้เขาเป็นฝ่ายตัดสินใจ แล้วก็นำพาความสัมพันธ์ไป แต่ดูเหมือนเขาน่ะ เหมือนกับยังตัดสินใจไม่ได้ลังเลอยู่นะคะ เขายังลังเลอยู่ คุณรู้สึกกับเขายังไง มองเขายังไงอีก คุณมองว่าเขานะคะ ก็มีการปิดกั้น หรือว่าไม่ได้อยากบอกคุณในทุกเรื่อง หรือว่าเอ่อบอกคุณไม่หมดนะคะ ไม่ ยัง มันยังมีหลายๆเรื่องที่เขาปิดบังคุณเอาไว้ มันเลยทำให้คุณเนี่ย ก็ไม่แน่ใจว่าเขารู้สึกยังไงนะคะ แต่คุณรู้ว่าคุณรู้สึกกับเขายังไง คุณต้องการอะไร แต่เขาอ่ะไม่ชัดเจนว่าเขาอ่ะต้องการอะไรกับคุณ อืม คุณรู้สึกว่า การที่เขาปฏิเสธคุณ หรือการที่เขายังไม่ได้ขอคุณเป็นแฟน หรือว่าไม่มี next step ต่อไปเนี่ย มันก็คือคำตอบแล้ว อันนี้คือสิ่งที่คุณบอกตัวเองเนาะ คุณรู้สึกว่า อันเนี้ยคือสิ่งที่การที่เขาอิกงอคุณนะคะ การที่เขาแบบไปเปิดออปชัน หรือว่ามองหาคนใหม่ๆ หรือไปมีความสัมพันธ์ไปทำความรู้จักทำตัวเป็นโสด อันนี้คือคำตอบแล้วสำหรับคุณ คุณก็เลยแบบเหมือนคุณอยู่นิ่งๆอ่ะ อืม คุณรู้สึกว่าคุณไม่ต้องทำอะไรแล้ว เพราะว่าคุณทำอะไรไม่ได้แล้ว สิ่งสิ่งที่จะดำเนินต่อไปได้คือการการ take action ของเขาหรือคำพูดของเขาเท่านั้นนะคะ อืม อ่ะมาดูกันดีกว่าว่าเขารู้สึกว่าคุณเนี่ยนำพาอะไรเข้ามาในความสัมพันธ์นี้ ตัวเขานะคะ รู้สึกว่าคุณนำพาอะไรเข้ามาในความสัมพันธ์นี้คะ คุณนำพาสิ่งที่ทำให้เขาแบบต้องคิดอะคำพูดคุณหลาย ๆ อย่างทำให้เขารู้สึกเสียใจนะคะคำพูดของคุณหลาย ๆ อย่าง หรือคำพูดของเขาก็ได้ ที่พูดกับคุณทำให้เขารู้สึกเสียใจหรือเสียดายกับสิ่งที่เกิดขึ้นนะคะ แต่สิ่งที่เขารู้สึกว่าคุณเข้ามานำพาเข้ามาในความสัมพันธ์คือ เขาไม่ได้คิดว่าเขาจะตกหลุมรักหรือรู้สึกกับคุณได้มากขนาดนี้ พอหลังจากที่คุณไปแล้วหรือว่าคุณเด็ดขาดยื่นคำขาดเนี่ย มันทำให้เขารู้สึกแรงมากคือความเสียใจ เออเขาเขาเขาเพิ่งมีประสบการณ์ในความเสียใจในอีกรูปแบบหนึ่งคือการเสียใจแล้วก็เสียดายในเวลาเดียวกันนะคะ เออ ทั้งที่เขาก็ไม่ได้คิดว่าเออเขาจะต้องแบบเสียใจเสียดายคุณขนาดนั้น เขาคิดว่าอุ๊ยมันง่ายๆนะเหมือนที่ผ่านมานะคะ มันเดี๋ยวมันก็จะผ่านไป แต่ว่ามันไม่ใช่ มันก็ยังคาอยู่ มันก็ยังไม่ผ่านไป แล้วคุณนะคะ รู้สึกว่าเขานำพาอะไรเข้ามาในความสัมพันธ์เขาคุณรู้สึกว่า สิ่งที่เขานำพาเข้ามาคือการเป็น ideal partner อะคือคุณอาจจะรอมานานมากๆแล้วก็ได้นะคะว่าคนที่จะเข้ากับคุณได้ คนบางคนแต่มองว่าอาจจะโสดมานานมากนะคะ ไม่ได้ไม่ได้แปลว่าคุณอะเป็นคนที่เลือก แต่ว่าคุณรู้สึกว่าคุณไม่ได้ connect กับใครได้เท่าที่คุณรู้สึกว่าคุณ connect กับเขา พอเขาเข้ามาในชีวิตเนี่ย มันเหมือนกับว่าคุณหาคนคนนั้นเจอ คุณหาคนคนนั้นเจอในตัวเขา แต่กลับกลายเป็นว่าเขากลับไม่ยอมรับคุณ อันนี้อาจจะทำให้คุณรู้สึกว่าคุณถูกปฏิเสธจากเขาก็ได้ มันเลยทำให้มีช่วงหนึ่งแหละในชีวิตของคุณ คุณอาจจะรู้สึกว่าคุณค่อนข้างงงในความสัมพันธ์ หรือว่า lost นะคะ รู้สึกว่าสงสัยในตัวเองว่าคุณดี ดีพอหรือเปล่า หรือคุณทำอะไรผิดไปไหมนะคะ แต่จนแล้วจนรอดแต่มองว่าณวันนี้คุณรู้แล้วว่าคุณไม่ได้ทำอะไรผิดนะคะ สิ่งที่มันเกิดขึ้นแล้วมันไปไปต่อกันไม่ได้เนี่ย มันอยู่ที่ตัวเขา มันไม่ได้อยู่ที่ตัวคุณ แต่มองว่าคุณเองก็ไม่ได้รู้สึกผิดหรือรู้สึกแย่กับตัวเองนะ แต่มองว่าคุณวางเฉย ณ ตอนนี้แต่มองว่าฝ่ายที่แบบไปมีความสุขกับครอบครัวหรือว่าไปไปใช้ชีวิตกับครอบครัวให้เวลากับครอบครัว แล้วก็ไปโฟกัสในเรื่องของการเงินน่ะน่าจะเป็นตัวคุณนะคะ เพราะว่าสิ่งที่คุณเคยมองหาก็คือคุณเจอแล้วก็คือตัวเขา แต่ว่าคุณทำอะไรไม่ได้ คุณก็เลยต้องวางมันไว้ก่อน แล้วก็ไปทำอย่างอื่น ที่คุณมองหาอยู่ก็คือเรื่องของการพัฒนาทางด้านการเงินหรือฐานะไหมนะคะ อืม คุณรู้แล้วว่าเขาเนี่ยสิ่งที่เขานำพาเข้ามาคือการเป็นเนื้อคู่ การเป็น ideal partner คนแบบนี้แหละที่คุณอยากจะ settle นะคะ อยากจะใช้ชีวิตร่วมด้วย ปักหลักปักฐาน มีลูกนะ บางคนแบบไม่ได้เคยคิดเลยว่าจะแต่งงานหรือมีลูก แต่กับคนคนนี้ทำให้คุณมองเห็นภาพแบบนั้นก็ได้นะคะ เออ มันเลยทำให้คุณแบบ โอเค งั้นก็เอาไว้ตรงนี้ก่อน ถ้าทำอะไรไม่ได้มากก็ไปทำอย่างอื่นรอนะคะ เออ ความ ความรู้สึกมัน มันแตกต่างกันอยู่ระหว่างคุณกับเขา อ่ะ คราวนี้เรามาดูกันดีกว่าว่าเขานะคะ จะมีการ take action หรือว่าติดต่อสื่อสารอะไรกับคุณมาไหมนะคะ คุณจะ เขาจะ take action หรือติดต่อสื่อสารอะไรมาไหม อืม เขาน่าจะเป็นธาตุลมอย่างที่กระต่ายบอกนะ ไม่มิถุนก็กุมนะคะ เขาก็ยังจะเอาเหตุผลตัวเองเป็นหลัก ก็ยังสงสัยว่าคุณเขาทำอะไรผิดนะ เหมือนเขายังลังเลอะว่าเขาจะพูดดีไหม หรือว่าเขากลัวว่าคำพูดของเขาจะทำให้คุณถอยห่างเข้าไปอีก อีกก้าวหนึ่งไหมนะคะ มันเลยทำให้เขาแบบ ไม่แน่ใจ เพราะเหมือนโดนคุณแบนมาแล้วรอบนึง เนาะ หรือว่าเขานั่นแหละตัดสินใจที่จะเดินออกมาจากความสัมพันธ์แล้ว มันทำให้เขาได้รับรู้ถึงความรู้สึกที่มันเหน็บหนาว ความรู้สึกที่โดนทิ้ง หรือว่าความรู้สึกที่ เอ่อ เหมือนกับเสียดายเสียใจอะ มันเลยทำให้เขากลัว เพราะฉะนั้นอ่ะ เขาก็จะต้องระแวดระวังใน ในสิ่งที่เขาจะทำต่อไป กับคุณนะคะ แต่ว่าเขาก็อยากจะติดต่อสื่อสารมานะ ก็แต่ว่าเขาจะมีการส่งข่าวหรือคุณจะได้เห็นข่าวอะไรบางอย่างเกี่ยวกับเขา หรือจะได้รับรู้ข่าวสารอะไรบางอย่างโดยที่ไม่ได้ตั้งใจก็ได้ เป็นข่าวสารที่มาตามอากาศนี่ก็ได้นะคะ ก็คือการโพสต์นั่นนี่โน่นของเขา โพสต์เพลง โพสต์อะไรที่แบบมันคุณรู้ทันทีว่ามันเกี่ยวกับคุณอย่างนี้ก็ได้เนาะ มันเลยทำให้แบบความ เอ่อ สิ่งที่เขาจะทำในต่อไปเนี้ย คือมันเป็นอะไรที่ค่อนข้าง safe zone สำหรับเขานะคะ เป็นการแบบ ไม่ ไม่ได้แบบ หวือหวาเข้ามาหาคุณแบบตั้งใจขนาดนั้นนะ อ่ะ คราวนี้มาดูแนวโน้มกันสิว่าแนวโน้มจะเป็นยังไงกันบ้างนะคะ ขอดูแนวโน้มของความสัมพันธ์ชาวเนื้อคู่หน่อยค่ะ อ่ะ แนวโน้ม ความเจ็บปวดก็จะยังอยู่นะ ถ้าเกิดว่ายังอยู่ในความสัมพันธ์ที่เป็นแบบมือที่สามรักสามเศร้าอะไรเงี้ย ถามว่ามันจะยังจบไปไหม ดูแนวโน้มแล้วเนี่ยมันก็ยังจะมีกลับไปกลับมานะคะ ตัวเขาเองเนี่ยแหละอาจจะยังตัดสินใจอะไรไม่ได้เด็ดขาด เนาะ ว่าจะมาทางคุณ หรือว่าจะอยู่กับฝั่งโน้น หรือว่าจะยังแบบมองหาคนอื่นต่อดีไหม แต่มองดูแล้วเนี่ย เหมือนเขาจะตัดสินใจว่าเขาจะยังไม่ก้าว หรือว่ายังไม่เข้าไปเลือกสิ่งใดสิ่งหนึ่ง เพราะกลัวว่าจะผิดหวังเสียใจอีกแบบนี้นะคะ เพราะตัวเองเคยปฏิเสธคนอื่นมา ก็เลยกลัวว่าตัวเองจะโดนปฏิเสธเช่นกัน มันก็เลยทำให้เขายังจักลิ้งนะคะ ถ้ามีสองสิ่งอยู่ในชีวิตเขาก็ยังจะแบบกลับไปกลับมาแบบนี้ อืม อ่ะ ขอดูไพ่อีกใบหนึ่ง ไพ่สรุปอีกใบหนึ่งค่ะ อืม แต่การที่เขาทำแบบนี้แหละ มันทำให้ไม่คุณก็เขาอะเกิดความวิตกนะคะ กังวลเครียดไปเองนะคะ ว่าสิ่งที่จะเกิดขึ้นเนี่ยมันจะดีไหม หรือว่า เอ่อ จะตัดสินใจเอายังไงดีนะคะ มันเป็นความเครียดอะที่จะเข้ามา ในอีก สามสี่ วันเนี้ยที่ที่เราดูกันไปต่อเนี่ย คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นคือความเครียด อาจจะเป็นคุณก็ได้ คุณอาจจะรู้สึกก็ได้นะคะ ว่าอยู่ๆคุณก็เครียด คุณก็รู้สึกกังวลขึ้นมา อาจจะเป็นเพราะพลังงานที่เขาส่งมาถึงคุณก็ได้นะคะ คลิปวันนี้น่าจะเป็นคลิปของคู่ soulmate ทั่วไปนะคะ ที่แบบ soulmate เนี่ยมีได้หลายคนเนาะ ถ้าถ้าเราศึกษากันนะคะ ทุกคนก็จะรู้ว่าเออ soulmate มันมีได้หลายคน เพราะฉะนั้นเนี่ย การที่เขาเนี่ย เอ่อส่งความกังวลแบบนี้ก็เขาอาจจะรู้ก็ได้นะคะว่าเขาเองก็อาจจะไม่ได้มี คุณอาจจะไม่ได้เป็น soulmate เพียงคนเดียวของเขา หรือเขาอาจจะไม่ได้เป็น soulmate ของคุณเพียงคนเดียว เพราะฉะนั้นมันเลยทำให้เขาไม่ได้แน่ใจขนาดนั้นว่าคุณจะยังอยู่ตรงนี้ต่อไปอีกไหมนะคะ หรือคุณจะยังรอเขาอยู่ไหมเนี่ยคือสิ่งที่จะเกิดขึ้น แต่กระต่ายมองเห็นว่ามันเป็นพลังงานเหมือนพลังงานฝั่งเขามากกว่า น่าจะไม่ใช่พลังงานของคุณ เพราะดูแล้วพลังงานของคุณอ่ะเหมือนกับแบบไม่ได้สนใจในความสัมพันธ์นี้สักเท่าไหร่ คุณวางมันเอาไว้ เพราะคุณรอมันมานานมากแล้ว แล้วคุณก็เจอแล้ว แต่การเจอของคุณในครั้งเนี้ย มันก็เป็นคำตอบว่ามันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับคุณ มันเกิดขึ้น มันเกิดจากตัวฝั่งของเขา ที่เขาจะทำอะไรในความสัมพันธ์นี้ไหมนะคะ เพราะฉะนั้นแต่มองว่าคุณน่าจะไปใช้เวลาใช้ชีวิตอยู่กับครอบครัวหรือว่าสิ่งที่คุณสนใจเป็นอันดับต่อไป ส่วนตัวเขาเนี่ยคุณก็วางไว้ก่อน ถ้าใช่ก็คือใช่ ถ้าไม่ใช่ก็คือ คุณก็พร้อมที่จะเหมือนจะเปิดใจไปเดทนะคะ ไปเจอคนใหม่อย่างนี้ก็ได้นะอ่ะประมาณนี้นะคะสำหรับชาวเนื้อคู่ในวันนี้เนาะ ถ้า ตรงไม่ตรงยังไงก็นะคะ พิจารณากันนะคะ พิจารณากันเอานะแม่หมอไม่ได้การันตีคำตอบอะไรขนาดนั้นนะคะ หรือว่าจะมาฟันธงว่าเออของฉันต้องตรงกับเธอไม่ใช่นะคะ แต่ว่า ถ้า คือจริงๆคลิปนี้มันคลิป สิบแปด บวก คือสำหรับคนที่ อายุเกิน สิบแปด แล้วพิจารณาตัวเองได้แล้ว พิจารณาในสิ่งที่ตัวเองจะต้องรับรู้ได้แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นกระต่ายก็ขอให้คุณนะคะ พิจารณาเอาเองเนาะประมาณนี้นะคะ ก็หวังว่าจะเข้าใจกันนะคะสำหรับคนที่เขาแบบเข้ามางงๆเนาะหรือเข้ามาครั้งแรกนะคะ ก็ขอบคุณมากที่เข้ามารับชมก็แล้วกันนะคะ ถ้าชอบนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะคะ เราก็จะมีการอ่านพลังงานเนื้อคู่แบบนี้กันไปเรื่อยๆนะคะ ตอนนี้ยังไม่ได้เปิดรับดูดวงส่วนตัวนะคะ ก็น่าจะหลังวันที่ สิบสอง มีนาที่จะเปิดรับนะคะ ใครที่อยากดูดวงส่วนตัวก็ค่อยทักมาก็แล้วกันนะคะสำหรับวันนี้ไปก่อนแล้ว บ๊ายบายค่ะ